จังหวัดแม่ฮ่องสอนจัดงานเทิดพระเกียรติเมืองสามหมอก ตามรอยพระราชา ใต้ร่มพระบารมี เพื่อเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 86 พรรษา 5 ธันวาคม 2556 โดยกำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ 3-5 ธันวาคม โดยในวันที่ 3 ธันวาคม 2556 เวลา 18 นาฬิกา นายสุรพล พนัสอำพล ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นประธานเปิดงานเทิดพระเกียรติเมืองสามหมอก ตามรอยพระราชา ใต้ร่มพระบารมี ณ บริเวณเวทีกลาง สนามโรงเรียนอบจ.บ้านจองคำ ภายหลังพิธีเปิดมีการแสดงของนักเรียนจากโรงเรียนต่างๆ และการประกวดวงดนตรีเยาวชนบรรเลงเพลงของพ่อ ภายในงานมีการจัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ การจำหน่ายผลิตภัณฑ์ขึ้นชื่อ และของดีเมืองสามหมอก
You will be hungry to review in this bar. Don't you think that's how music is right? We got the hunky man's food. You is now of you, we like to eat you too. That's why we got the
คอยบินเมื่อเดียวดาย คิดไม่ไหวกังวลให้หมดหรือไทยมอง ขาดมวลมิตรไร้คนสนิทคู่เคียงคอ ลงไหลไม้ปองคนปราณี
ในค่ำคืนของงานเทิดพระเกียรติ คืนวันที่ 4 ธันวาคม 2556 มีการประกวดวงดนตรีเยาวชนบรรเลงเพลงของพ่อ นิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ การแสดงศิลปะวัฒนธรรม การจัดฉายภาพยนตร์เฉลิมพระเกียรติ การจำหน่ายผลิตภัณฑ์ขึ้นชื่อ และของดีเมืองสามหมอก ต่อมาเช้าของวันที่ 5 ธันวาคม 2556 นายสุรพล พนัสอำพล ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน นำหัวหน้าส่วนราชการ รัฐวิสาหกิจ และประชาชนจำนวนมาก ร่วมสวมใส่ชุดไทยใหญ่สีชมพู ทำบุญตักบาตร ข้าวสารอาหารแห้ง แด่พระภิกษุสามเณร รวม 129 รูป ที่บริเวณถนนสิงหนาถบำรุง เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
จะเอน คลอนถอนไป
ต่อจากนั้นเวลา 9 นาฬิกาวันเดียวกัน ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนนำหัวหน้าส่วนราชการ รัฐวิสาหกิจ กลุ่มพลังมวลชน และประชาชนจังหวัดแม่ฮ่องสอน ร่วมลงนามถวายพระพร และถวายพระพรชัยมงคล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ณ อาคารบุญชูตรีทอง โรงเรียนฮ่องสอนศึกษา และกล่าวคำถวายสัตย์ปฏิญาณตนว่าจะเป็นข้าราชการที่ดี มีความซื่อสัตย์สุจริต ดำเนินรอยตามเบื้องยุคลบาท
ทั่วเขตคานชื่นธารา
ปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นายสุรพล พนัสอำพล ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน ในนามของข้าราชการ พนักงานเจ้าหน้าที่ทุกฝ่าย รวมทั้งประชาราษฎร์ทุกหมู่เหล่า ขอประกาศราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติ ถวายพระพรชัยมงคล พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดชมหิตลาธิเบศรรามาธิบดี จักรีนฤบดินทร์สยามินทราธิราช บรมนาถบพิตร ในมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 5 ธันวาคม 2556
และในตอนบ่ายวันเดียวกันเวลา 13 นาฬิกา มีพิธีสวดนพพระเคราะห์เฉลิมพระเกียรติ โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน นายสุรพลพนัสอำพล นำเหล่าพสกนิกร ร่วมพิธี ณ วัดจองคำพระอารามหลวง
อารามตา รุ่ง
ไหม ชาวแม่ฮ่องสอนได้ร้อยแรงผสานใจ ดำรง สั่งสม
เจ้ามโหตรประเทศราชาธิบดีเป็นเจ้าเมือง ได้ทราบว่าดินแดนด้านทิศตะวันตกของเมืองเชียงใหม่ ซึ่งก็คือจังหวัดแม่ฮ่องสอน ภูมิประเทศนั้นเป็นภูเขาสูง ป่าทึบ และเป็นที่อยู่ของสัตว์นา ให้เป็นเมืองที่น่าอยู่เป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทย
และในช่วงค่ำของวันที่ 5 ธันวาคม 2556 นายสุรพล พนัสอำพล ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน นำคณะผู้บริหาร ข้าราชการ พนักงานและเจ้าหน้าที่ ในสังกัดหน่วยงานองค์กรต่างๆ ของจังหวัดแม่ฮ่องสอน และหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ ภาคเอกชน นักเรียนนักศึกษา ตลอดจนประชาชนชาวจังหวัดแม่ฮ่องสอนทุกหมู่เหล่า ร่วมประกอบพิธีถวายเครื่องราชสักการะ ถวายราชสดุดี เฉลิมพระเกียรติ และจุดเทียนชัยมงคลถวายพระพร แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดช เนื่องในวโรกาส มหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 86 พรรษา 5 ธันวาคม 2556 เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติ ถวายความจงรักภักดี และแสดงความกตัญญูกตเวทิตา ต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่พระองค์ได้ทรงอุทิศพระวรกาย พระปัญญา และพระราชทรัพย์ ปฏิบัติพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่นานับประการ อย่างมิรู้เหน็ดเหนื่อย เพื่ออำนวยประโยชน์ต่ออาณาประชาราษฎร์ปวงชนชาวไทย ซึ่งได้เป็นที่ประจักษ์ประทับอยู่ในใจของพสกนิกรชาวไทยตลอดมา
ยามเมื่อฝนมาแต่ไกล พระพรหมช่วยอำนวยให้ชื่นช่ำ
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
เพื่อจะนำดับความร้อนใจ
ทรงพระเจริญ
น้ำฝนหลั่ง
และขณะนี้นะคะเหนือท้องฟ้านะคะก็สว่างไสวนะคะ
ลง มา จากฟ้า แดนไกล
ค่ะที่เป็นส่วนหนึ่งในการแสดงซึ่งความจงรักภักดีนะคะของชาวแม่ฮ่องสอนที่มีต่อพระบาทสมเด็จ
พื ชพัน ไม้ ชื่นยืนย ง
ไปแล้วและโคมดวงต่อๆไปก็จะค่อยๆทยอยขึ้นสู่ฟากฟ้าของแม่ฮ่องสอนเช่นเดียวกันค่ะ สวยงามจริงๆนะคะเป็นภาพที่ตระการตาและหาชมได้ยากจริงๆนะคะเพราะว่านี่คือการแสดงพลังการแสดงความจงรักภักดีที่พวกเราชาวจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะมีต่อองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ
ครับใช่แล้วนะครับและในช่วงนี้นะครับเชื่อ